นี่กำลัง
อีเตระเทสัจเย
ทำพิธี สูดถอด
โอ
สถานที่
ภมมาจยันตุเทวาตา
อัปมงคล เพื่อจะขับไล่
นัง
สิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีเนื่องจาก
อาสังติเตยังมุ
เมื่อ
จนัง
วันก่อนนะครับ
ตุ
ฟ้าผ่าต้นตาล
พุทธสมจโรยมรันตาธรรม
ต้นนี้นะ
โรยมรันตา อินทโยยสมจโรยมรัน
แล้วก็เพื่อให้ เป็นขวัญและกำลังใจกับให้กับพี่น้องชุมชน เป็น สุขสบายใจนะครับหลวงปู่ก็ได้เมตตา
ผู้รับมาพวกอย่างนี้ ข้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมา วัดเทพเจ้าเหล่าเทพดาทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้
เงาบ่ล่ะบ่สิ
ทางคณะสงฆ์บุญมาโคเกลือพร้อมด้วยญาติโยมชาวบ้านโคเกลือมาทำพิธีสูตรถอน
อืม
ฟ้าผ่าลงมาที่ต้นตาลนี้ดังนั้นก็จึง ขอ อัญเชิญอาราธนาคุณพุทธธรรมสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนี้ ให้มาแผ่เมตตาสูดถอดสิ่งสิ่งจังไรนี้ออกจากสถานที่แห่งนี้ ให้ไปอยู่ที่อื่นที่ห่างไกลโน้นทางทิศใต้ทิศตะวันตกโน้นเนี่ย นั่นก็หวังว่าคงจะได้ความเมตตา จากคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์คุณอาจารย์เทพเจ้าเหล่าเทวดาองค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงมาขจัดปัดเป่า สิ่งเป็นอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงให้ออกไปจากพื้นที่เหล่านี้ และให้พื้นที่เหล่านี้เป็นของค้ำของคูณของมีความสุขความเจริญญาติโยมได้มาพึ่งพาอาศัยของมีความสุขความเจริญมากมากขึ้น อายุมั่นขวัญยืนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ทุกประการด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุนาตุเมภันเต
ภันเตสังโฆ
สมุหานาติสมุหานาตา
ปะติสมหตา
ถอดโมถอนผู้การจนออกสูญหาย
ผู้ของทุก เคลื่อนเลื่อนลอยสูญหายทลายะ
สุนาตุเมภันเตสังโฆสมุหานาติสมุหานาตา
นาตุเมปันเตสังโฆ สมุหนาติสมุหนาตานาถอดถอนผู้คนตาเคลื่อนตาเคลื่อนหลุดลอยสูญหายทลายะ
นาถอดโมถอนพันสุข จนออกสูญหายทลายะทลายะสุนาตุเมภันเตสังโฆ
สุนาตุเมปันเตสังโฆ
สมุ
สมุหนาติสมุห
หานาติสมุหานาตา
ตานาถอดโมถอนผู้คนตาเคลื่อนและเคลื่อนหลุดลอยสูญหายทลายะทลายะทลายะเอาถอนออกมานั่นถอนออกมานั่นนั่นถอนเลย
นาถอดโมถอนวันศุกร์จน หายทลายะ
ถอนแล้วก็ถอน
โอ้พ่อนไปตีรักบัง